สวัสดีครับนะครับโจ๊กโซเชียลเช่นเคยครับนะครับรายการโจ๊กโซเชียลเนาะปกติก็จะมีผมกับบิลลี่และก็จิ๋วนะครับที่ดำเนินรายการด้วยกันนะครับแต่วันนี้ผมมาคนเดียวครับนะครับเนื่องจากผมมีแขกรับเชิญคนหนึ่งนะฮะมีแขกรับเชิญคนหนึ่งที่เป็นกระแสณตอนนี้เลยนะครับในช่วงนี้เป็นกระแสอย่างมากเลยไม่ว่าจะเกี่ยวในเรื่อง การเหยียดก็ดีนะครับการเหยียด คนภาคอีสาน นะครับเพราะอะไรเขาถึงเหยียดคนภาคอีสานนะครับแล้วตอนนี้นะฮะ เจ้าตัวคนนี้นะครับน้องคนนี้นะครับที่มีกระแสอยู่เนาะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นในแพลตฟอร์มต่างๆที่คลิปเกี่ยวกับเขาลงไปเนี่ยก็จะโดนตำหนิโดนต่อว่าหรือว่าโดนด่านะครับเพราะฉะนั้น ความจริงมันคืออะไรเดี๋ยวเรารู้กันนะครับเดี๋ยวเราก็จะคุยกับน้องนะฮะแล้วที่ หนักไปกว่านั้นนะครับที่หนักไปกว่านั้นเลยก็คือว่านะฮะ ปอเต็กตึงนะครับที่น้องเขาทำอยู่เนาะ ปลดน้องออกจากปอเต็กตึงนะครับปลดน้อง เจ้าของกระแสคนนี้นะฮะ อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเราพบกับเขาเลยดีกว่านะครับน้องสาลินีหรือว่าน้องตาหวานครับสาลินีแก้วทนงนะเชิญมาครับ อ่ะนะครับตาหวานครับอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับนี่น้องตาหวานหลายๆท่านน่าจะรู้จักกันดีเนาะอ่ะตาหวานมาเข้าเรื่องเลยดีกว่าเมื่อสักครู่เนี่ยพี่เกริ่นไปก็ค่อนข้างที่จะพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
ในกรณีที่ตาหวานเนี่ยตอนนี้ก็โดนโซเชียลเนาะโซเชียลหรือว่าสังคมเนี่ย
ค่ะ ใช่
เขาเรียกว่าต่อว่าเอา
ใช่แล้วค่ะ
ในกรณีที่น้องตาหวาน
ค่ะ
เหยียดคนอีสาน
ใช่แล้วค่ะ
ข้อความจริงเท็จมันเป็นยังไงตาหวานช่วยบอกพี่ได้ไหมจริงๆแล้วผมรู้นะผมรู้เรื่องดีเลยว่าอะไรเป็นอะไรเนาะเขาเรียกว่าพรรคพวกกันเนี่ยคนในวงในจะรู้นะครับเพียงแต่ว่าหลายๆท่านเนาะ เขาเรียกว่า สังคมอาจที่จะยังไม่รู้นะครับ
ใช่เรา สังคม
เดี๋ยวฟังจากปากตาหวานเลยครับอ่ะ
สังคมเขาอาจจะไม่รู้ว่าเฟซนั้นเป็นของแท้หรือของปลอม
อ่าใช่ใช่
ก็เลยดังนั้นก็จะอยากจะมาบอกให้ทุกคนเข้าใจ
อ่าอ่า
เกี่ยวกับ Facebook ที่ทุกคนเข้าไปเห็น ที่คนอีสานเข้าไปเห็น และไปเหยียบย่ำคนอีสานไปด่าคนอีสานไปด่าคนใต้
อืม
ไปด่าคนเหนือก็คือนั้นคือไม่ใช่ของพี่
อือหือ
แต่เป็น Facebook ปลอม
เฟซปลอมนะครับสาเหตุอะไรอ่ะทำไมคนเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเป็นเฟซของตาหวานเพราะว่าเนื่องด้วยตาหวานเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะมี Facebook
ใช่
เยอะนะครับหลายช่องเลย
สมัยก่อน Facebook เยอะเพราะว่า
Facebook เยอะ
เมื่อสมัยก่อนถ้าย้อนกลับไปประมาณ20 ปีที่แล้วว่า
อ่าอ่า
มันสร้างเพจ Facebook ได้ง่าย
อือหือ
แล้วก็โทรศัพท์นะคือซื้อของก๊อป ของก๊อป
เดี๋ยวนะ ตาหวาน Facebook นี่มีถึง20 ปีเลยเหรอ
ได้ค่ะ
ใกล้เคียงเอาประมาณนั้นเนาะเอาประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ
ใกล้เคียง แล้วก็โทรศัพท์อะก็ไปซื้อเครื่องก๊อป
อืม
เครื่องละพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็มาสร้าง Facebook ได้อ่า
ก็ใช่ตอนนั้นก็มีงานเยอะ
อืมอืม
ว่ามีงานกาเอาเป็นก็เรียกว่าพระรามเก้ายังบูม
อ่าอ่า
สมัยนั้น ก็เลยซื้อมาก็สร้างมาสร้างกับเบอร์มือถือ
อือฮึ
เบอร์แต่ละเบอร์น่ะที่เราได้มาน่ะคือเราได้มาฟรี
แล้วเราก็ทำสมัคร Facebook เลย
ใช่สมัคร Facebook
อืมอืมอืม
แต่เบอร์นั้นน่ะคือมันไม่ผูกขาดกับอะไร
อืม
เขาบอกฟรีเราก็ไปเอามาพอไปเอามาปุ๊บก็ไปซื้อโทรศัพท์
อือฮึ อ๋อ
ใช่แล้วก็ทำตอนแรกมันให้ใช้อีเมล
อ่าใช่ถูกต้อง
แล้วทีนี้มัน
สมัยก่อนใช้อีเมลก่อนที่จะมี
สมัยก่อนใช้อีเมล
Facebook ได้เลยเราต้องมีอีเมล
ใช้แล้ว แล้วแต่พอมาขยับขึ้นมานิดหน่อยเอ้าหนูลองเข้าเบอร์มือถือดูปรากฏว่ามันเข้าได้
ได้เบอร์มือถือก็สมัคร
ใช่
Facebook ได้
สมัครได้
อ่าเอกสารต่างๆนี่คือเอกสารที่ตาหวานไปแจ้งความใช่ไหมเนี่ย
คือ ไปแจ้งความมาหมดแล้วคือทุกอย่างแล้วไปแจ้งความมา
อือฮึ อ่า
หมดทุกอย่างแล้ว ตอนนั้นที่หนูไปบวชด้วยแหละ
อือฮึ
หนูไปบวชก็ Facebook ที่เขาใช้ก็คืออันเดิมอันเดิมคือตัวนี้
ช่องนี้ก็ปลอมเหมือนกัน
พอเหมือนกันคืออันเดียวกันเฟซเดียวกัน
อืมอืม อ่าฮะ
ก่อนหน้านั้นหนูไปบวชอยู่ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
อ๋อวัดเขาเรียกว่าอาจารย์เลยนะ
พระอาจารย์
สิ้นคิดอาจารย์สิ้นคิด
หลวงตา
หลวงตา
พระจินคิด
สินทรัพย์ใช่ไหม
หลวงตาสินทรัพย์
อืม
เอกสารเยอะมากมันหนูหาไม่เจอเพราะว่ามันโพสต์ลงทุกวันน่ะ
ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับก็
แล้วก็อันนี้ก็คือใบแจ้งความที่ไปแจ้งความมาที่ปทุมวัน
อ่า นี่ก็คือหลักฐานเนาะ
ใช่หลักฐานคือความแจ้งความ
นะครับ
แต่ที่ไม่เอาใบแจ้งความลงโซเชียลเนี่ยเพราะว่าตำรวจเขาขอร้องเอาไว้
ดีแล้วดีแล้วเราอย่าไปลงเราอย่าไปลง
ตำรวจเขาขอร้องเอาไว้
ตำรวจแนะนำอะไรเราก็ทำตามนั้นเนาะ
ใช่
เดี๋ยวนะครับผมเชื่อว่า ไอคนที่อยู่เบื้องหลังไอคนที่ทำเฟซบุ๊กปลอมเนี่ยยังไงก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่รอดเนาะ
ไม่รอดเขาทำเป็นขบวนการเขาไม่ได้ทำคนเดียวเพราะหนูไปหลายสอนอมามากแล้วนี่ก็ของนนทบุรีตอนที่เขาทำตอนนั้นน่ะ
อืม อ่า อ่าฮะคืออย่างนี้ครับผมก็ไม่รู้นะครับว่า คนคนนี้บุคคลท่านเนี้ยที่เข้ามา เล่นเฟซปลอมของตะหวานเนี่ยต้องการอะไร
ใช่หนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไร
เนาะต้องการอะไร โกรธแค้นอะไรกันนักหนาเนาะคือตอนนี้ทางพวกเรา ก็ช่วยได้พอที่ช่วยนะเพราะว่าตาหวานนี่ก็เป็นน้องนะครับเป็นน้องในกลุ่มแล้วก็พรรคพวกกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ก็คนที่หยิบยื่นเข้ามาช่วยเริ่มจากช่วยนี่ก็คือเริ่มช่วยก็เสียบุญชนะ
ใช่
ก็มีบ้างนะครับที่ทำคลิปพยายามสื่อออกทางออนไลน์ให้หลายๆท่านรู้ว่าตอนนี้ตะหวานเขาโดนเฟซปลอม
ใช่
โดนเฟซปลอมเล่นงานจริงๆนะครับตอนนี้นะฮะหลายๆท่านที่ไม่รู้ก็มาต่อว่าน้องน้องนะครับ
มันต่อว่าหนูทุกตอนนี้ก็มีคนว่าเยอะโดยเฉพาะภาคอีสาน
อ่า ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งเลยน้องเคยมีปัญหาเรื่องนี้ตอนนั้นมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรพวกนี้เนาะ
มันตอนนั้นมันไม่ได้ด่าคนอีสาน
ใช่ใช่ใช่
มันด่า มันด่าที่วัดอย่างเดียวนี่คือที่มันโพสต์ตอนนั้น
อ่า
เนี่ยค่ะที่มันโพสต์มันโพสต์ว่าเป็นถึงเจ้าวาดมหาแม่ชียามวิกาล
อ่า
คิดว่ามีเรื่องด่วนอะไรที่ไหนได้มาขอมีอะไรกับแม่ชี
อ้าวไปนั่นอีกนะครับ เขาเรียกว่ากฎหมายไอ้
แล้วก็มันบอกว่าวอนสำนักพระพุทธศาสนาช่วยตรวจสอบ
โทษอ่ะ
แล้วหัวหน้าแม่ชีเขาก็ไปเห็นเขาคิดว่า
อืม
Facebook อันนั้นเป็นของแท้ของหนู
อืม
แต่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่
พี่ถามหน่อยตาหวานกรณีไอ้คนที่ทำ Facebook ของตาหวานปลอมเนี่ยถ้าโดนจับมาเนี่ยเขาเรียกว่า โทษของคดีเนี้ย
ใหญ่
ถึงขั้นไหนอะไรยังไงรู้ไหม
มันหลายข้อหาเพราะว่า ก่อนหน้านั้นอ่ะเขาขายของมั้งแล้วก็
อืม
เอาแม่ปลาทูดอกกระโดนน่ะก็โดน
โดนด้วยเหรอปะทู
ด้วย
อืม
โดนเอารูปภาพเขาไปตัดต่อหาขายของขายน้ำพริกต่างๆเพื่อที่จะเนี่ยมันขายของมันเอาบัญชีหนูตั้งแต่ตอนเนี้ยมันเปลี่ยนเป็นหมายเลขนี้
อืม
คือบัญชีของเขา
เนี่ยเราก็สามารถรู้จากชื่อเขาได้เลยเนี่ย
ใช่
อ่านะฮะ
รู้ชื่อเขาได้เลย แล้วทีนี้มันก็ไปโพสต์คือมันไปโพสต์หลายอย่างเนี่ยมันเนี่ยที่มันไปโพสต์เอาไว้เนี่ย
อื ม
ที่มันไปโพสต์เอาไว้นะ
เยอะแยะหมดเลย
เยอะแยะไปหมดแล้วมันก็พาดพิงการเมืองหลายอย่างคือหลายอย่าง
อ่า ตอนนี้ก็มีหลายท่านนะครับที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยตาหวานเนาะเมื่อสักครู่ก่อนจะแวะเข้ามาหาพี่เนี่ยก็ไปหาใครมานะ
ใช่ ไปมูลนิธิปอเต็กตึง
แล้วก็ไปไหนอีกหรือเปล่า
ไปเวิร์กพอยต์
เวิร์กพอยต์เนาะนะครับพอดีไปหาพี่โดง
ใช่ไปหาพี่โหน่ง
แต่พี่โดงเขาไม่ได้มาวันนี้
พี่โหน่งเขาไม่มาวันนี้มันไม่เหมือนไม่ใช่คิวเขา
อ่านั่นแหละก็ คลาดเคลื่อน ในการสื่อสารนะครับ
ใช่ ก็มัน
พี่ตุ๋ยก็เหมือนกันนะครับพี่ตุ๋ยก็ออกมา พูดนะครับว่า
ก็ว่า
ก็สงสารตาหวานเนาะแล้วก็ในด้านไอ้คลิปที่บอกว่า
อันเนี้ยคือ
เหยียดคนอีสาน
มันขอโทษเมื่อปีก่อนที่มันเคยทำกับพี่ปาทูกับหนู
อ่า อ๋อ
แล้วพอพี่ปาทูจับได้น่ะก็คือมันไปขอโทษเขา
ออกมาขอโทษแล้วเมื่อ2 ปีที่แล้วปีก่อนนี้
อ่า 2 ปีก่อน3 ปีหรือ2 ปีเท่าไหร่หนูไม่แน่ใจ
เอางี้พี่ถามตรงๆเลยรู้จักเป็นการส่วนตัวไหม
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จัก
ไม่สนิทไม่เคยคุยไม่เคยเห็นหน้า
เอาแล้วทำไม เขามาเนี่ยเล่นงานตาหวานเนี่ยหนักเลย
เขามาเพื่อที่จะมาขายของขายน้ำพริก
อ๋อใช้แบรนด์เราด้วยเหรอ
ใช่ ขายน้ำพริก หนูไม่มีแบรนด์อะไรหนูไม่เคยขายของออนไลน์
ไม่แบบนี้นี่มันก็ผิดแล้วนี่
มันผิด
ผิดพรบแล้วนี่นี่หน้าเราเหรอใช่ไหม
ใช่หน้า
แต่ตาหวานไม่ได้ขายใช่ไหม
ไม่ได้ขายนี่คือภาพตัดต่อ
นั่นไง ใช่ไงพี่ตุ๋ยยังบอกเลยมีไอ้ภาพที่บอกว่า
ใช่ ใช่มันเป็นภาพตัดต่อ
เหยียดคนอีสานที่ว่ากินหมูก็หมูอะไรนะ
หมูหัน
หมูหันเออนั่นแหละตรงนั้นนะพี่ตุ๋ยกับพี่ตุ๋ยเนี่ยซึ่งเขา
นี่
รูปนี้นะครับ
รูปนี้
สังเกตดูดีๆนะครับรูปนี้เนาะนี่นะฮะ สังเกตดีๆนะครับว่า หน้าตาหวานก็จริงนะครับแต่ตัวเนี่ยไม่ใช่ตัวตาหวานเนาะมันจะเพี้ยนๆนะครับคอ
ตัวหนังสือสังเกตตัวหนังสือ
มันจะเอียงๆไปเลยนะครับเห็นไหมฮะเหมือนตัดต่อเนาะ
เพราะว่า อ่า
นะครับเห็นไหมฮะ นะครับ
ใช่ แล้วทีนี้มันก็ พอทุกอย่าง เขาดำเนินการต่อมันก็ไปโพสต์ขอโทษภาพนี้ มันขุดขึ้นมา
อ๋อนี่เราไม่ได้โพสเอง
ไม่ได้โพสต์เองเพราะว่าตอนนี้ Facebook ที่แท้จริงอ่ะคือล็อกหน้าโปรไฟล์ทุกเฟซ ทุกอันล็อกไว้หมดแล้ว
คืออย่างนี้ครับถ้าท่านใดที่ยังไม่เชื่อเนาะลองดูผมให้ลองดูแล้วกันลองโทรไปได้ไหม
ให้ลองดู ลองโทรไปลองคอมเมนต์ไป
ว่า ลองโทรดีกว่าว่าไอ Facebook เฟซเนี้ย สาลินีแก้วทนงเนี่ยจริงๆเป็นเฟซปลอมของน้องเขานะค่รับว่าเขาจะรับไหมหรือว่าลองวิดีโอคอลดูนะครับลองดูได้เนาะ
ใช หนูไม่เคยมีหนึ่งอีกวิธี ให้ทุกคนอ่ะเข้าไปบอกว่าเฟซปลอมเอาเขามาเล่นทำไมอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะบล็อกทิ้ง
นะครับ
อย่างคนรอบข้างหนูเนาะที่หนูไปหาเขาทุกคนอ่ะจะโดนบล็อกทิ้งหมด เพราะว่ามีคนบอกว่าเฟซปลอม โดนบล็อกทิ้งหมดไม่เหลือ
นะครับก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
น้องเดือดร้อนนะครับเราก็
เดือดร้อนมาก ตอนนี้ตอนนี้เดือดร้อนมากแล้วก็เป็นเหมือนเป็นจำเลยของสังคมอ่ะ
ใช่ตอนนี้ไปถึงที่ทำงานแล้วด้วยใช่ไหม
เป็นของที่ทำงานแล้วก็อยู่บ้านก็ไม่ค่อยได้คนนะ
ที่สังกัดอะไรนะที่ทำอยู่ปริตึงใช่ไหมเขาเรียกเข้าไปถามแล้วนู่นนี่นั่น
อยู่ปอยตึง แต่ตอนนี้ออกมาแล้วมดเขาปลดออกมาแล้วอ๋อ
เขาปลดออกเลย
นี่คือใบปลดออกของมูลนิธิ
อ๋อ วันนี้นี่วันนี้25วันนี้นี่
ใช่เมื่อกี้ในตอนเช้าเนี่ย
นะครับ นี่นะครับทางปริตึงก็ปลดตะวันออกจากเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ
กู้ภัยอาสาเป็นระเบียบ
นะครับ ไม่ว่ากันนะครับก็เราก็ต้องพิสูจน์เอาเนาะพิสูจน์ให้ได้ว่า
ไม่ถ้าใครอยากรู้ก็พิสูจน์เลยโทรไปหาขอวิดีโอคอลว่าใช่หน้าพี่ตาหวานไหม แต่ นางไม่ทำหรอกนางไม่กล้าเพราะว่า นางไม่ใช่หน้าหนู
แล้วถ้าเกิดว่า เขาโทรมาอย่างเป็นเฟซตะหวานจริงๆแล้วตะหวานไม่รับมันก็เท่ากันอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
มาพิสูจน์ในเฟซหนูได้เลยว่าไม่มี
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยของผมช่องผมก็เป็นช่องเล็กๆเนาะเพียงแต่ว่า ก็ขอไปอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะครับสื่อสารให้น้องเขานะครับเพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่สนิทกันเนาะ
แล้วก็ นี่อีก เอาไป ก็เรียกว่าอะไรพระเป็นถึงนายก
โอ้โหเศรษฐาเลยเหรอ
ซึ่งเราไม่ยุ่งการเมืองไม่เล่นการเมืองเราไม่รู้เรื่องการเมือง
หนักเลยนะครับหนักเลย คือตอนนี้บอกตรงเลยผมเรื่องที่ไหนที่ผมพูดไม่ได้ผมก็จะไม่พูดเนาะตาหวานน่ะเดือดร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานก็ดีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพที่เขายังไม่เข้าใจก็มีการโกรธกันอะไรกันประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นหยุดได้หยุดนะครับคนนี้น้องไม่รู้ชื่ออะไรแหละนะครับที่อยู่เบื้องหลังเฟซปลอมของตาหวานนะครับเนาะสงสารน้องนะครับเพราะว่าทุกวันนี้
ใช่ ไม่หนูคิดว่ามันไม่สงสารหรอกมันคงทำอีกมันคงทำอีกถ้าเกิดตำรวจไม่จับมันจับไม่ได้มันทำตลอดมันทำทั้งชีวิต
ถามว่าจับได้ไหม ถ้าตำรวจเอาจริงๆยังไงก็ไม่รอดนะครับเนาะ
เพราะว่าหนูมีข้อมูลทุกอย่างทั้งคลิปหน้าวิดีโออะไรหลายอย่าง
ก็เห็นมี อ่า ใช่อย่าง หมายเลขบัญชีเห็นไหม
อ่าแต่คือตอนนี้น่ะคือทุกอย่างที่หนูมีรูปภาพหลักฐานนะ
นั่นก็ส่วนหนึ่ง อ่า อืม
หนูไม่สามารถที่จะนำลงสื่อโซเชียลได้ใช่หรอกค่ะเพราะตำรวจขอร้องเอาไว้
อ๋อนี่ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ อยู่บ้านเลขที่นี้
ใช่
ถนนกรุงศรีนอกตำบลในเมืองจังหวัดสุรินทร์
ใช่
อ่ะนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเนาะฝากไว้นะครับฝาก ตาหวานเนาะนะครับก็ สังคมนะครับฝากเขาเรียกว่าตอนนี้ตาหวานได้ออกมาบอกแล้วนะว่า
ใช่แล้ว
มันเป็นเฟซปลอมนะครับเพราะฉะนั้น
เป็นเฟซปลอม
ท่านใดที่กำลังโกรธอยู่ในเรื่องคนอีสานก็ดีนะครับตาหวานเป็นคนรักคนอีสานชอบอาหารอีสานเหมือนผมครับนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางก็ดีนะครับพวกเรา
ตอนนี้มันด่าคนอีสานเสร็จมันโพสต์ขอโทษเสร็จมันลงของอีสานเสร็จมันก็จะด่าอีสานกลับใต้เหมือนเดิมเพราะหนูเปิดดูทุกวันหนูเปิดดู 24 ชั่วโมง
อ่า อ่า อือฮึ อืม นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคไหน
ถามว่าทำไมถึงเปิดดูได้หนูมีแอดมินอยู่4 คนตอน
อ่าอ่า โอเคก็ประมาณนี้เนาะนะครับไม่ว่า พวกเราจะอยู่ภาคไหนเนาะนะครับภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือ นะครับพวกเราเคารพรักเสมอนะครับเราไม่ ผมไม่เชื่อเลยอะที่เกิดว่าตาหวานจะออกไปเหยียดขนาดนั้นนะครับในข่าวในเป็นที่เป็นกระแสอยู่นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยผมก็ค่อนข้างที่จะสนิทนะฮะสนิทกับตาหวาน
เนี่ยน้องคนเนี้ย ขออนุญาตเอาหน้าเขาขึ้นน้องคนนั้นจากที่เขาเคยด่าเราไปหา Facebook เขาจนเจอแล้วก็เอาบอกเขา
อือฮึ
ตอนนี้เขาก็จะช่วยอีกแรงหนึ่ง
ดีแล้วครับดีแล้วครับเนาะท่านใดรู้ตัวก็จะช่วยกันนะครับเอาบุญว่างั้นเถอะนะครับอ่ะ คลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็น้องเดือดร้อนก็เอาน้องออกมานั่งคุยร่วมด้วยเนาะเผื่อจะช่วยได้น้อยอาจจะไม่มากก็ได้มันก็ได้แล้วกันเนาะ
ใช่ แล้วบัญชีเนาะเป็นบัญ
ไม่มากก็น้อยแล้วกัน
ชีมิจฉาชีพใครอย่าโอนไปนะคะ
อ่า อ่า
มิจฉาชีพ
โอเคตามนี้ครับอ่ะนะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยเนาะนะครับบ้านนี้ดีชาแนลนะครับ นะฮะก็ตื้นตันวันนี้ตะหวานมาไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะครับแล้วก็ไอ้สองคนไม่อยู่ด้วยผมก็ไม่ค่อยคล่องด้วยถ้าเกิดว่าคุยกันทั้งสามคนเนี่ยผมอาจจะเขาเรียกว่ามันเข้ากันเนาะในการพูดจานะครับแต่วันนี้ก็
ใช่ใช่
มันเป็นเรื่องเศร้านะครับผมก็ดราม่าไม่เป็นเนาะก็อาจจะคุย
ไม่หรอก
ขัดขัดเขินๆนะครับบกพร่องบ้างเนาะ
หนู พูดไม่ค่อยเยอะเหมือนกันเพราะพูดแล้วน้ำตามันจะไหลก็เลยไม่อยากจะ
อืมอืม อืมไม่เป็นไรพี่ให้กำลังใจไม่เป็นไร
เพราะว่าเมื่อเช้าก็เป็นแบบนั้นเวลาเมื่อเช้าคุยกับแม่ก็เป็นเรื่องเราอยู่น้ำตามันก็ไหลมาเอง
อ่า อ่า ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะอยู่บ้านที่
ตอนนี้อยู่บ้านที่พระรามเก้าแต่
อ๋ออยู่พระรามเก้านี่เหรอต้นทอง
ใช้แล้ว
อ๋อคิดว่าอยู่บ้านแม่ที่ศาลายา
ไม่อยากเอ่ยว่าต้นทองก็อยู่มั่งไม่อยู่มั่งก็ตอนนี้มัน
อืมอืม
ลูกค้าเห็น
อืม
ถามหาทุกคนตัวแม่โน่นนี่พอแม่เข้าไปบอกก็โดนแม่ก็โดนบล็อกทุกคนโดนบล็อกหมดไม่เหลือ
นั่นไง อ่ะนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ตาหวานด้วยนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางนะครับอย่าลืมนะครับประกันชีวิตเนาะเมืองไทยประกันชีวิตนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผู้จัดการเอกของเราแล้วก็อีก เขาเรียกว่าผู้ท่านใดที่มองหาเนาะวัสดุก่อสร้างที่ราคาถูกสั่งตรงจากโรงงานเลยก็อย่าลืมนะครับ ไตรวิทย์ วัสดุก่อสร้างนะครับไตรวิทย์วัสดุก่อสร้างก็โทรตามนี้เลยนะครับคลิปนี้ EP นี้พวกเราไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ